สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเลือกใช้อินเวอร์เตอร์เพื่อลดค่าไฟในงานโซล่าเซลล์อ่ะวันนี้นะครับผมมีอินเวอร์เตอร์สองประเภทใหญ่ๆ ก็คืออันเนี้ยเป็น on grid inverter หรือบางคนก็เรียกเป็น grid tie grid tie มันก็เป็นย่อยๆของ on grid เนี่ยนะ จริงๆ on grid มันจะมีอีกแบบหนึ่งเออมีอีกแบบหนึ่งที่ขนานกับไฟบ้านอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็น grid tie micro grid tie micro on grid อะไรก็แล้วแต่อ่ะอีกอันนึงเป็น power inverter อ่ะสองอันนี้ต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดฟาดระเบิดตุ้ม คือมันต่างกันที่การติดตั้งการใช้งานแล้วก็รูปแบบการเอาไปใช้ อ่ะสมมติท่านจะทำชุดนอนนาอ่ะเนี่ยท่านจะทำชุดนอนนาใช่ปะโดนเมียไล่ออกจากบ้าน ต้องไปอยู่นา ท่านต้องใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น power inverter ทำหน้าที่ยังไงเนี่ย อันนี้ครับเป็นแปลงไฟเนี่ย สิบสอง โวลต์ ไปเป็นประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เออ มันก็ขึ้น สองร้อยยี่สิบสี่ อันนี้ไฟเข้า อันนี้ไฟออก เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟเลย อ่า อันเนี้ยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับจะทำงานได้ต้องมีแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่ อ่า ข้อดีคือเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟ ท่านจะไปติดกระท่อมกระท่อมกลางนาไปเฝ้าสวนอยากดูทีวีแต่ไม่มีไฟ นี่ครับ ใช้ตัวนี้เลย หรือบางคนก็เรียกว่าชุดนอนนาอะไรประมาณเนี้ย หลักการทำงานของมันง่ายๆครับ คือมันจะมีไฟเข้าเนี่ย อันนี้ไฟโซล่าเซลล์หรือไฟไฟบวก อยากใช้คำว่าไฟโซล่าเซลล์ไฟบวกกับไฟลบ อ่า ถามว่าเอาแผงมาต่อเข้าโดยตรงได้ไหม ได้แต่มันไม่เสถียร มันควรจะเก็บลงแบตก่อนเนี่ย เพราะว่าแดดมันจะแบบเข้าเข้าออกออกอะไรอย่างเงี้ย ไฟมันจะไม่ต่อเนื่อง คิดดูดิ สมมติคุณใช้ อันนี้มันมันสี่พันวัตต์จริงๆ ใช้แค่ร้อยสองร้อยวัตต์ก็นั้น สมมติคุณดูทีวีกินไฟร้อยวัตต์ แล้วดูดูอยู่แดดมันล่มพอดี ไฟมันมันไม่มีแบตได้ปะมันทีวีคุณก็จะดับอุปกรณ์ก็จะพัง แต่ถ้าเกิดมีแบตอะมันก็จะชาร์จเก็บแบต ถ้าเหลือก็เอาไปใช้โดยตรง อืม อะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ใช่ดิ มันเอาไปใช้โดยตรง แล้วก็ถ้าเหลือก็เอาไปชาร์จเก็บลงแบต อืม ขึ้นอยู่กับว่าการต่อเนี่ย อันนี้ครับ อินเวอร์เตอร์สำหรับเอาไว้ทำชุดนอนนา อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีก็คือหนึ่ง charger อันนี้ต้องมี charger แน่ๆ เพราะว่า charger มันมีหน้าที่อะไร เป็นระบบชาร์จลงแบต เออ ถามว่าต่อจากแผง ต่อแผงลงแบตโดยตรงได้ไหม มันก็ได้นะ แต่ไม่มีใครเขาทำกัน อืม เพราะว่า charger มันมีหน้าที่ไฟเต็มให้ตัดอะไรอย่างเงี้ย ออกแบบระบบใส่ใส่เหอะ อันเนี้ยร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ร้าน เออ ใส่ไปเถอะ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยดีแต่ก็ดีกว่าไม่มี เออ คือเนี่ย ชุดนอนนาก็จะประกอบด้วย charger อ่าแบตแบตใกล้หมดแล้วเห็นปะแบตใกล้หมดแล้วปิดก่อน อ่า ประกอบด้วย charger ครับ ชาร์จเอามาลงแบตเนี่ย ชาร์จเอามาลงแบต ลงแบตเสร็จแล้ว ลงแบตเสร็จแล้วมันก็ จะเอาจากแบตเนี่ยก็เอามาตรงนี้เอามาแปลงเป็นไฟบ้านเอาไปใช้เนี่ยครับเป็นชุดนอนนาอืม ส่วนอันนี้เป็น grid tie อินเวอร์เตอร์เนี่ย มันเขียนไว้ grid tie อินเวอร์เตอร์ มันมีหน้าที่ทำอะไร การใช้งานก็คล้ายๆกันแต่ไม่ต้องใช้แบตเนี่ย จะมีไฟ ดี ซี บวก ดี ซี ลบเอาไฟจากแผงมาต่อเสียบเข้าโดยตรงหรือจะผ่านเบรกเกอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้อืม เอามาผ่านเบรกเกอร์เอามาผ่านแผง แล้วก็มันจะแปลงไฟ ดี ซี เป็นไฟ เอ ซี อ่าแต่มันจะต่างกันนะมันจะเหมือนมันเหมือนคล้ายกันเนาะเออไอเนี่ยไฟ ดี ซี เข้าไฟ เอ ซี ออก นี่ ไฟไฟโซล่าเข้าออกเป็นไฟบ้านอันนี้ ไฟโซล่าเข้าเหมือนกัน ออกเป็นไฟบ้าน แต่ว่าเหมือนก็ไม่เหมือนนะเพราะว่าอันเนี้ยมันต้องเสียบไฟบ้านช่วยด้วยเออต้องมีไฟเลี้ยงอืมอันเนี้ยไม่ต้องมีไฟเลี้ยงอันเนี้ยเราแยกระบบจากไฟบ้านเพื่อที่จะเอาไปใช้ในกลางนาแต่อันเนี้ยต้องใช้ไฟบ้านช่วยอ่ะอย่างไอ้ตัวนี้มันขนาดเจ็ดร้อยวัตต์อ่ะขนาดเจ็ดร้อยวัตต์สมมุติเราเปิดแอร์ใช่ป่ะครับ เราเปิดแอร์ หนึ่งพัน วัตต์อ่ะปกติมันจะดึงไฟบ้านไป หนึ่งพัน วัตต์เลยใช่ป่ะดึงจากไฟหลวง หนึ่งพัน วัตต์แต่ถ้าเกิดเรามีตัวเนี้ยมันจะดึงไฟหลวงแค่สามร้อย แล้วอีกเจ็ดร้อยอ่ะมันก็จะใช้จากไอ้ตรงเนี้ยคือพูดง่ายๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นผลิต ไฟโซล่าเซลล์ เนี่ย เข้าไปเครื่องนี้แล้วเครื่องนี้ก็จะเป็นเอาไฟเอาไปจ่าย ถ้าไม่พอก็ดึงไฟหลวงถ้าพอก็ย้อนย้อนหม้อเออ <laughs> ย้อนหม้อเจอเขาด่าอืม ก็การใช้งานก็ต่างกันเนาะเอออันนี้ติดเพื่อลดค่าไฟติดเพื่อลดค่าไฟอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยไม่ต้องคำนวณอะไรมากเลยติดเนี่ย สมมุติไอ้ตัวนี้เจ็ดร้อยก็ติดไปเลยเจ็ดร้อยหรือจะเอาเจ็ดร้อยบวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย อันนี้พันหนึ่งไม่ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยไอ้ตัวนี้ หนึ่งพัน ผมลอกสติกเกอร์ออกเนี่ยตัวนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัตต์อันนี้เจ็ดร้อยติดคู่กันได้เออติดคู่กันก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่มันก็วิ่งไม่ถึงหรอกวิ่งสัก หนึ่งพันห้าร้อย ก็อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วอืมวิ่ง วิ่งสัก หนึ่งพันห้าร้อย ก็ ใช้ได้ เนี่ย คือข้อดีของเนี้ยมันไม่ต้องคิดมากไงว่าแอร์ห้าตัวสิบตัวต้องใช้นู่นใช้นี่มันเอาแผงโซล่าเซลล์มาเสียบฟับเนี่ยเอาแผงโซล่าเซลล์มาเสียบแต่ผมผ่านเบรกเกอร์นะเออ อันนี้มันมีเบรกเกอร์อยู่ ผมต้องผ่านเบรกเกอร์ เอาไว้แบบเบรกผ่านเบรกเกอร์ผ่านฟิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงก็ไม่ต้องก็ได้เออก็มาแล้วก็เอาไปช่วยลดพูดง่ายๆอันเนี้ย grid tie หรืออันเนี้ยช่วยลดไฟบ้านส่วนไอ้อันเนี้ย ช่วย เอาไปใช้ในที่ไม่เข้าถึงเออช่วยเอาไป ใช้ในที่ไม่เข้าถึงก็การใช้งานแตกต่างกันแต่อันเนี้ยคำนวณยากอยู่เออเพราะว่าสมมติจะต้องใช้เครื่องไฟฟ้าเท่านู้นวัตต์เท่านี้วัตต์ต้องคำนวณให้ดีเพราะงั้นแบตไม่พออันที่สองนี่ อันนี้ผมขอเนี่ยแซะอย่าไปเชื่อตามกลุ่มโซล่าเซลล์นี่ กลุ่มโซล่าเซลล์เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่มีความรู้ <laughs> เป็นหลายคนไม่มีความรู้เอาอย่างเล่นเบรกเบรกเกอร์นะเนี่ย ไปดูได้เลยมันมีอยู่มีเรื่องเบรกเกอร์อยู่ อย่างสายไอเนี้ยมันรองรับ สองจุดห้า เนี่ยมันรองรับได้ประมาณยี่สิบแอมป์มั้งเออ สาย สองจุดห้า มันรองรับยี่สิบแอมป์การติดอย่างเงี้ยนะถูกเพราะว่าอะไรเอ้ยมันรองรับได้สามสิบแอมป์เนี่ยอันนี้มันสายขนาด สองจุดห้า นะถ้าจำไม่ผิดมันรองรับได้สามสิบแอมป์แต่จริงๆมันก็ไม่สามสิบแอมป์นะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมีตารางการเลือกสายไฟเพราะว่าเรื่องของความร้อนถ้าเกิดมันร้อนมากมันก็รับกระแส ได้น้อยลงแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอ่ะอันเนี้ยสมมติมันรับได้สามสิบแอมป์สายรับได้สามสิบเบรกเกอร์สายยี่สิบ อันนี้ถูกต้องถั่วต้ม แต่ เคยมีคนตั้งกระทู้ถาม ว่าเนี่ยไฟมันเดินแล้วเบรกเกอร์มันร้อนอะไรอย่างเงี้ย มีคนบอกว่าให้เปลี่ยนขนาดเบรกเกอร์อันนั้นเป็นการกระทำที่อันตรายเออเบรกเกอร์สำหรับ สำหรับคนทั่วส่วนมากที่ไม่มีความรู้นะเออต้องใช้คำนี้เพราะเขารู้เขาจะไม่พูดอ่ะเบรกเกอร์สำหรับ คนที่ไม่มีความรู้คือไว้เป็นสะพานควายสะพานไฟเออไม่ใช่สะพานควาย อ่ะ เนี่ย ไว้ไว้เป็นสะพานไฟไว้แค่เปิดปิดแต่หน้าที่ของเบรกเกอร์จริงๆคือป้องกันกระแสเกินทำไมต้องกันกระแสเกินล่ะอย่างไอเนี้ย มันรองรับเท่าไหร่นะสามสิบใช่ปะ สายมันรองรับสามสิบ เบรกเกอร์มันยี่สิบไฟมันมายี่สิบมันก็ตัดโป๊ะ สายรอดไหมรอดแต่มาดูอันนี้อีกอันนึง อันเนี้ยใส่สายขนาดสี่มิล สี่มิลมันรองรับได้ประมาณห้าสิบแอมป์อะไรประมาณเนี้ยไม่น่าจะเกินนั้นเออสมมติมันรองรับได้ห้าสิบแอมป์ แต่มันใส่เบรกเกอร์หกสิบสามแหม คือมันมาหกสิบบาทมันอาจจะรับได้แต่รับได้แค่ชั่วครู่หนึ่งถ้าเกิดใช้ไปนานๆสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสายมันจะร้อยมันจะไหม้อันนี้เบรกเกอร์ ข้อ ข้อควรระวังของการทำชุดนอนนาหรือการไปซื้อชุดนอนนานะหนึ่งเรื่องเรื่องของเบรกเกอร์ เบรกเกอร์อ่ะอย่าให้เกินสายไฟบางคนเนี่ย เห็นเห็นในกลุ่ม เรียนรู้โซล่าเซลล์ใช้งานได้โดยตัวเองอะไรเงี้ยไปดูได้เลยเบรกเกอร์ใส่เบรกเกอร์หกสิบสามแอมป์เลยครับกระแสจะได้วิ่งผ่านได้ดีๆเฮ้ย อยากให้กระแสวิ่งผ่านดีๆมันก็ไม่ต้องใส่เบรกเกอร์ดิเอาเอาวิ่งอันนั้นเออเบรกเกอร์อย่าลืม จะไปซื้อชุดอันเนี้ยดูเลย ถ้าเกิด ช่างคนไหนใส่เบรกเกอร์ใหญ่ๆแล้วสาย สายไม่ได้ใหญ่ตามเบรกเกอร์ ก็อย่าไปซื้อผิด ผิดอันนี้ผมค่ายืนยันเลยผิดอืมเบรกเกอร์หน้าที่มันคือการกระแสเกินเออบางคนบอกว่าทำไมต้องพูด พูดซ้ำไปซ้ำมาบางคนพูดครั้งเดียวมันไม่เข้าใจหรอกเออ เนี่ยเบรกเกอร์เห็นไหม เบรกสายสามสิบเบรกเกอร์ยี่สิบอันนี้ถูก ถูก สายมันรองรับได้ประมาณสามสิบ ถูกป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวต้องไปดูตารางก่อนเออเบรกเกอร์ยี่สิบอันนี้ถูกเพราะว่ามายี่สิบมันก็ตัดสายรอดอันเนี้ยสายรองรับได้ห้าสิบเบรกเกอร์ได้หกสาม เนี่ย รองรับได้ห้าสิบมาหกสิบเบรกเกอร์ยังไม่ตัดเพราะว่าเบรกเกอร์หกสามอันเนี้ยเสี่ยงภัยเนี่ย เนี่ย เห็นปะ คือถ้าเกิดเป็นชุดนอนนามันเอาเอาเรื่องง่ายๆเลยนะที่หลายคนมองข้ามคือเรื่องเบรกเกอร์ ก็ อันนั้น อีกอันนึงเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยต้องมาคำนวณเพราะแบบแบตแบตแบบนี้กับแบตลิเธียมร้อยแอมป์ก็ไม่เหมือนกันความใช้งานการอายุการใช้งานเนี่ยหรือแม้แต่ charger เนี่ยมีทั้งตัวถูกตัวแท้แพงต้องแบตเตอรี่ต้องติด บี เอ็ม เอส ต้องใช้ระบบยี่สิบ สามสิบเอ้ยยี่สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์สามสิบหกโวลต์สี่สิบแปดโวลต์อะไรคำนวณยากเต็มไปหมดเลยเอออันเนี้ย ระบบค่อนข้างยุ่งยาก เอาจริงๆยุ่งยากแต่ต่อต่อให้มันใช้งานนะงะไม่ไม่ง่ายเนี่ยผมก็ต่อเนี่ย เนี่ยผมก็ต่อเนี่ยเอาไฟมาเสียบใช้งานได้แล้วเออแต่ใช้งานให้มันแบบเสถียร ยากเออแต่ถ้าเกิดใช้งานง่ายๆเนี่ยอันนี้เนี่ยสิ้นคิดมากเลยเอาแผงโซล่าเซลล์มาเสียบ ดูดูแผงอย่าให้มันเกินอันนี้เอาแผงโซล่าเซลล์มาเสียบ ไฟออก หรือแม้แต่ตัวนี้เนี่ย หรือแม้แต่ตัวนี้มันมีสเปคบอกเนี่ย เห็นปะ มันมีสเปคบอก ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ เอ ซี อ่ะ รองรับได้พันวัตต์อ่า ไฟเข้ายี่สิบสองถึงห้าสิบ วี ดี ซี เอออย่าอย่าเกินห้าสิบไม่งั้นเจ๊งอ่า เนี่ยมันมีสเปคบอกใส่แค่ตามสเปคไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคำนวณอะไรอ่าอันนี้เป็นแบบ น่าเล่นกว่าอ่าอันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ